นี่ข้างหน้าที่ลุงจะขับรถไปเนี่ย
เฮ้ยมันมีคน มันมีคน
อ้าวก็ไม่บอกเนาะ
อ้าวก็บอกมันยิงเราบนนี้
ลงแล้ว ไม่บอกบอก น็อกสองน็อกสอง
ทำไมเนี่ยโอ้ยมาเอายาก่อน
น็อกสองน็อกสอง ตึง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 เปิดไมค์ออก่อน นายต่อยกันดีกว่านาย
คนไทยเหรอ
ฮัลโหลต่อยกันดีกว่าเพื่อนต่อยกันเปล่า ต่อยกับลุงดีกว่าลุงแก่แล้วอย่ายิงลุงเลย
<laughs> ลุงแก่แล้ว
ฮัลโหลอย่ายิงลุงเลยลุงแก่แล้วลุงแก่แล้วอย่ายิงลุงเลยครับเพื่อน มาต่อยกันดีกว่าเพื่อน
เขาเปิดไมค์เหรอ
boxing boxing คิดจะเติม UC เราขอแนะนำบริการเติม UC ราคาถูก by Wizzard Gaming เติมง่ายสะดวกและปลอดภัย ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับสายเติมด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ แอดไลน์ไปที่ @uc dot wizzard มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะ เติมง่ายๆปลอดภัยใช้แค่เลข ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น นึกจะเติม UC นึกถึง Wizzard Gaming
จะไปแก้แค้นในเบอร์สี่แล้วเนี่ย
ถือตามหลังอยู่ไม่ต้องห่วง ไว้ใจได้ปล่อยนำหน้าไปเลย
ไปได้ไหมเนี่ย
ซองนะลุง
ด้วยลูกซองไม่ต้องกลัวเรามี เอ็ม สิบหก
อ๋อไม่กลัวอยู่นี่ไงอยู่ข้างในด้วย
เฮ้ย ข้างในซ้ายมือ
โอ้ my god กี่ตัววะน่ะ
โอเค
ไปเลย
นิ่ง ๆ ไว้ ปั๊บ
ล่าสุด
นี่ไง ซ้ายจริงด้วย โอ้โห มันลูกซองหรืออะไรวะเนี่ยหลบไว้ดิสีสมอน
เธอหลบ
เดี๋ยวลุงดูให้
แม็กเดียวเองเมื่อกี้
แบบไหนของเธอเนี่ยมอนเขา
ระเบิด
อุ้ยโดนลูกซอง
นี่ไง
โอ้
ระเบิด
โอ้ระเบิด
นั่นไงเกือบแล้ว
ว้าเอาวะ
ใช่เหรอ ขึ้นไปแล้วเอ้ย ขึ้นไปแล้วคนหนึ่ง
เจ็บมากเจ็บมาก เอื้อ
โดนหัว เอ้า
วะวะ
<laughs> แล้วทำไมจ่าโดนซ้ำเลยวะ
ว่า
วาย
ไม่นะ
ออกไปคนเดียวเนี่ยอยู่บนเสาอีกสี่ออกไปคนเดียวเนี่ย
ก็จะออกไปยิงบนเสาไงเมื่อกี้
เฮ้ย มันไม่ตายได้ไงอ่ะ
โคตรเจ็บเลยอูดูหัวไม่มีแล้วอะ หัวเปิดหมดแล้ว
ก็ลุงยิงหัวไปแล้วนั้นหนึ่งไง หัวหลุดเลย เป็น เป็นแมงมุมเลย
ปลาอะไรมาวะปลาไฟ
เอ้าเงยหน้าไม่ได้ เอ้าเงยไม่ได้
ลุงระวัง
สองคน
มันอยู่ริม
สองเหรอ
อืม
เออสองตัว
แสดงว่าจ่ากับลุงยิงคนละตัวแล้ว
ยิงคนละตัว ระยะแค่นี้เอาปืนสเปรย์
โดนหัว โดนหัวนั่นหนึ่งไอตัวหมวก ตัวหมวก
ใช่หนูปะวะเปิด อ่าเป็น
โอ้โห ติดรั้ว โดนไปสามนัด เดี๋ยวเดี๋ยวหามุมยิงไกลๆก่อน
ตัว ตัวข้างบน
ตาย
เออสุดยอด มาตายมาตาย
A few moments later.
อ๋อ คือสุ่มให้ได้รถ รถอย่างเดียวนะ
ใช่ เฮ้ยรถข้างหลังเรา
ยิงเลย คนเดียวเอง
ทำไมเอ็มเจ็ดมาดีจังวะ
เฮีย ไม่ตายเฉยเหนียวจัดว่ะ
กระโดดกระโดดขึ้นรถ
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาลุงร้องเพลงปลากระป๋องโลซาเป็นปะ
เจ้ามนุษย์ยุวพรนันทิพานส่งดาวยี่สิบห้าสวัสดีครับลุง
เพลงอะไรวะเนี่ยกากระป๋องโรซ่าทำไมเสียงลุงแปลกๆเหรอ เป็นที่ไมค์หรือเปล่าครับจ่าเสียงลุงแปลกปะ
เพื่อ
เสียงแหบเหรอมั้งทุกคนยังไม่ได้กินน้ำเลย เล่นมาชั่วโมงละ
แล้วลุงเอ้าหัวเครื่องฟื้นขึ้นมาได้วะ
เฮ้ย เอ็ม โฟร์ น้ำแข็งต้องต้องไปจัดการเขานะ มีคนมา กระโดดมาใกล้เรา บอดปะเนี่ย
ไม่บอด
เฮ้ยคน ข้างนอกพลอย โอ้โหบ้าเอ้ยมันอยู่ใกล้มากลุงปั๊มยาแป๊บพอเอ้ย
เออเออเออ ได้ยินเสียงตีนว่ะ
ข้างนอกวิ่งมาข้างนอกขวามือ สองวิ
น้องอีกตัวนึง
โอเค
เข้ามาแล้ว
อยู่ข้างนอก ชุบอยู่ โอ้โหทีนี้วิ่งมาใส่เลย
โอ้ยอีกตัว
เดี๋ยวเออลืมเพิ่มลืมเพิ่มทุกคน เดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวเพิ่มให้เดี๋ยวเพิ่มเสียงพลอยให้ผมไปลดเสียง
แม่ต้องรออะไรอ่ะ
เกมที่แล้วไงเหลือตั้งยี่สิบคนอ่ะเอ้ยสิบเจ็ดคน
ไม่เอาเอาป่ะ ไม่เอาปะ
ไม่มี
เขาไม่เอานะ
พลอยจะเอาเอดับปะล่ะมีเอดับไหมอ่ะ
มีแล้ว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 
งั้นก็ไปลุงมีแล้ว มี เอ แปด แล้วด้วย เสียง ultra เลยครับผมปรับ ultra เลยนะใครเครื่องไม่แรงไม่แนะนำให้ปรับนะมันร้อนนะ
เจ้ามนุษย์อปฏิภาณปาเมส่งดาวหนึ่งร้อย
ขนาด ปรับใน iPad mini ยังร้อนเลย
ไอแพดลุง iOS อะไรอ่ะ
iOS ล่าสุดอ่ะสิบสี่จุดอะไรไม่รู้
อ่ะเขาบอกว่าไม่ให้อัพอ่ะเขาบอกว่าอัพแล้วเครื่องร้อนแล้วแหลกมาก
ไม่เกี่ยวหรอกลุงอัพทุกทุกครั้งที่มันมา
เขาบอก
ไม่เราเล่นเกมเราไม่จำเป็นต้องอัพอยู่แล้วไงถูกปะล่ะ
อืมพอเล่นทิ้งไว้กันแล้วเราก็ไม่อัพ
คนที่อัพส่วนใหญ่คือคนที่เขาใช้ทำงานเนี่ย
<laughs> ใช่
เครื่องบินอะไรวะนะ
อยากได้ Windows สิบเอ็ดอ่ะ
พี่อยากอัพ
เฮ้ย
จอด
สูง
โบดเหรอ
จอดโบสถ์ก็ได้เนี่ย
ใช่ใช่ใช่มันอยู่มันอยู่ที่สูงนู้น
ไม่หนุนเขานู้นอ่ะ เขา
มาร์กตรงไหนกันวะเนี่ยงงไปหมดแล้ว
นู่นไงนู่นนู่นแบบมาเนี่ยเดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวลุงเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออเอ้ยมันมีคน
เขานี่ไงลุงเขานี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาซากปรักพังเนี่ยข้างหน้าที่ลุงจะขับรถไปเนี่ย
มันมีคน
อ้าวก็ไม่บอกเนาะ
อ้าวก็บอกแล้วมันยิงกันตรงนี้
ลงแล้ว ไม่บอกโบด น็อกสองน็อกสอง
โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยบ้าปั๊มยาก่อนโอ้ยบ้า
น็อกสองน็อกสอง ยิงแบบคอเคส
โอ้ตาย
อย่าตกใจพลอยอยู่กับลุง
เฮ้ย
เฮ้ยมัน
มอไซค์
แตก
มันเฮ้ยเราเอารถคันนี้ไปอวดมันด้วยดิลุงนี่นะมันก็มีคันนี้นี่อวดก่อนอวดอวดอวด
มอไซค์จ้า น็อกสองแล้วไม่รู้ไปไหนวะ นี่รถรถสปอร์ตด้วยวะ
ใช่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 
เอ้าโดนลัด
อ้าว
นู่นนู่นตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ซ้ายซ้าย
เฮ้ยนั่นน่ะไกลๆลุง
ขวาก็มีเออขวามี
เฮ้ยเกมค้างอุ้ยบ้าเลย
ขวาสองตัวเลย
ตรงนี้เจ็บมาก
Marked a location.
เศรษฐีอินเดีย ตีโหดนี่หว่าตีเนี้ย ลุงไม่ได้คิวนะเมื่อกี้สองตัวนั้นนะสวยเศรษฐีอินเดียจริงด้วยว่ะ
ไอ้ตรงตรงซ้ายตรงซ้าย ตรงซ้ายเนาะ
มันชุบเพื่อนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวลุงอ้อมไป
อ้าวชุบแล้วเหรอ
วิ่งไปชุบวิ่งไปชุบคนหนึ่ง
โอ้ไวจัง
ลุงไม่ได้ขึ้นคิวนะน่าจะคุณภาพแล้วล่ะ พลอยยิงน็อกเฮ้ยหล่นปะเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยหล่น
เธอจะทำอะไรเนี่ยหมอน
อุ้ยเอารถขึ้นมาแอบ
เธอจะทำอะไร อ๋อวงแค่นี้เธอจะเอารถไปทำไม
ลุงกำลังยิงฟรีพลอยลุงกำลังยิงฟรี
ใหม่อ่ะคนตายไม่มีสิทธิ์พูด ยิงอะไรลุง
เฮ้ยลุงยิงฟรีว่ะ หมอนยิงเรียกความสนใจดิ
เออหมอนยิงเรียกความสนใจดิ
ให้ลุงยิงยิงเลยยิงเลยยิงอะไรยิงอะไรก็ยิง
อยู่ในสโมกซากล่างตัวนึง
น็อกสองน็อกสอง
ไปเลย
หน้าพลอยมีสองตัว
มีบนเนิน ลุงได้คิวแล้วตีนี้โดนตีนี้โดนแจมตีนี้โดนแจม
นี่ไง buggy buggy ดอก
ลุงมันลาดมันลาด
โอเคโอเค
ลุงโดนลาดไปไม่รู้กี่ตัวเมื่อกี้
buggy อยู่ตรง airdrop เมื่อกี้
โดนลาดสองตอนนี้เหลือห้า แสดงว่าชุบกัน
ตอนนี้สโมกเต็มเลย
Marked a location.
เฮ้ยตัวนี้แหละตัวลาดลุงเนี่ย
น็อกตรงตรงที่วิ่งไปหารถเนี่ย
อยู่ตรงไหนอะลุง
เอ้ยลุงมีตัวซ้าย
Marked a location.
เห็นแล้ว
สุดเลย ซ้ายสุดเลยเมื่อกี้ ไม่ใช่ซ้ายตรงซาก
มันวิ่งซ้ายไปแล้วว่ะ
ไปชุบละ
กำแพงเยอะจัด
ตัว เอ็ม โฟร์ น้ำแข็งลุงน็อกไปเมื่อกี้เห็นเห็นสีอยู่
ใช่เออเพื่อนเพื่อนเขากระเป๋าลุงโดนยิง
ไอ้ยิงไม่โดนเอาให้โดน
โดนแล้ว
เอ้ย
โดนแต่โดนตัว
โดนตัว
เออ เขาเคาะไงเขาปืนเคาะ โดนตัวไม่ตายสิเกาะสามทุกคนไงตอนนี้ ให้อยู่เต็มเลยอะ
ต่างชาติ
ตี้
หลังกล่องอะ
ไหนวะ
กล่องอะ
หลัง
ตี้เอ็ม
หลังกล่อง
กล่อง
โฟร์น้ำแข็งสองคนเลย
กล่องสโมกป่ะมีสโมกป่ะ
เนี่ยนะสโมกเต็มเลยเนี่ยเออ
สองตัวเลยอยู่หลังกล่อง
มันมี smoke อ่ะจ่าจ่าลอง
กล่องเหลี่ยมๆเนี่ยนะ
วิ่งวิ่งออก
ดูนะเห็น smoke ไหม
เออ กล่องเหลี่ยมๆวิ่งออกไปหลังตัวหนึ่งแล้วอยู่ในกล่องตัวหนึ่งหันขวาขวา
อ้าวแสดงว่ามันอยู่ใน smoke
อันนี้ไงเห็นแล้วเห็นนี่ตัวหนึ่งละ
หมอนเดี๋ยวฉันจะบอกตัวยิงในกล่องมันอยู่ในนอนในสโมกเลย
เออมันนอนใน smoke เพราะลุงเห็น smoke เต็มเลย
มันนอนในสโมกเธอยิงได้ถ้าเธอลากนิ้วตาม ซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึง
เห็นแล้วเห็นแล้วสโมกมันหมกแล้ว
ขวานิดนึง เอาละ
โอ้โหยิงโดนแต่ตัวไม่โดนหัว
อุ้ยโอมันกำสโมกพอดี
ระวังไอ้ตัวไกลยิงนะ ระวังไอ้ตัวไกลยิง
เก้ามนุษย์ปลาวาฬหน้าสีเหี้ยนส่งดาวสี่สิบพิมพ์
ตรงกำแพงเดิมมีอยู่นะพลอยคนหนึ่ง
A few moments later.
แต่ดูเนี่ยถ้าไม่ถ้า kill feed ขึ้นอ้าวคุณตี้ละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ตี้ เอ็ม โฟร์ น้ำแข็งยิงกันกับ เอ็ม โฟร์ น้ำแข็งอีกตี้หนึ่งอะ
วิ่งเข้ามาละกำแพง
เห็นละ
หามันหาที่เล่นอยู่มันหาที่เล่นอยู่
smoke ไกล smoke ไกลคนหนึ่งเอ้ยวิ่งมาชิด smoke ขวา เอ้ยวิ่งไปหาพลอยคนหนึ่งละ
เออเออพอเห็นแล้ว
หลังหินนี้ หลังหินนะที่ mark หลังหิน
อ้าว คนละตัวที่พอเห็นนะพอล็อกขวาอยู่
มันเข้าใกล้พลอยคนหนึ่ง มันจะยิงลุงอะดิ ลุงน็อกคนหนึ่ง
ตรงไหนเนาะ
ตรงสโมกกลาง
เฮ้ยลุงมีคนวิ่งเมื่อกี้
โอ้ยหายละ
เออโอ้โหมีขวาอยู่ตรงนี้ด้วย
เกาะแตกว่ะ
ชิดพลอยตัวหนึ่งว่ะลุง
ชี้เจอแล้วตัวหนึ่ง
ตัวตัวที่พอตัวที่ลุง mark ว่าใกล้พลอยอ่ะมันยิงลุง ไม่มีเกาะแล้วอ่ะ
เธอขึ้นไปกดหัวได้ปะ
อ้าว
ลุงไม่มีเกาะแล้วนะต้องเล่นแบบ ต้องเล่นเองแล้วที่
อย่าขึ้น scope นะ
ที่สาม
ยิงแบบไม่ต้องขึ้น scope อ่ะ
ติด
ไม่ว่ะ
ไม่ไม่ได้
ลุงมันมาทางพลอยแล้วลุง
สองหนึ่ง ลุงไปไม่ได้ว่ะพลอย ลุงติดอะ
เจ็บมาก เออเรียบร้อยโอ้ยล็อกขวา
เรียบร้อยลุงไม่มีเกาะแล้ว ลุงไปไม่ได้ดูดีเนินลุงไม่สามารถขึ้นไปได้เลยอะไม่ไหววะไม่มีเกาะ
เอ้ยสองหนึ่งสองหนึ่งรอเนี่ยเขาอยู่นอกวง
นอกจากจะยิง เอดับเบิลยู โดนอะ
drop shot นะลุง ไอตัวนั้นน่ะ
อืมใกล้ตัว
อยู่นอกวงเขาอยู่นอกวง
เอ็ม โฟร์ น้ำแข็งไงเอ็ม โฟร์ น้ำแข็งอีกตัวหนึ่งอะตายไปแล้ว
เออ เมื่อกี้พลอยล็อกขวาไง มันจะขึ้นไหม แต่ซ้ายขึ้นมาชิดก่อน
เมื่อกี้ถ้าเธอไม่โดนวงเธอยิงมันตายอยู่หรอกเธอโดนแข็ง
ก็ตายไง เมื่อกี้มันวิ่งเข้าไปตัวนึงใต้ใต้หิมะ
นี่มันโยนระเบิดยัดลุงอะ
ใต้ตุ๊กตาหิมะวิ่งเข้าไปตัว
มัน
เนี่ยซ้าย ไอ้ตัวเดียวแล้ว
เอาจบด้วยเอ
กอซ่าลุงเอาเอาเอาไหวเอาไหว
ดับปะ
นั่นนะเมื่อกี้ smoke ป่ะขึ้นข้างหน้า
ใช่สโมก
เออ
เห็นเขาไหมเขาอยู่ในสโมกเหรอ
แต่ตอนนี้พอไม่เห็น smoke นะ
อ๋อก็
นี่ไงขวา
ออก
ลุงไอ้นี่มันเอาเรื่องนะ
หินกลาง
บอกเลย
ไม่ลุงไม่มี
นั่นแหละ
เฮ้ยมัน
เกาะ
เป็นไงล่ะ
ไปขโมยเอดับหมอนมา
เนี่ยวิ่งมาแล้ววิ่ง
ลุงไม่มีเกาะลุงนัดเดียว
แล้ว
ชิดแล้ว
ตาย
ลุงใช้กอซ่าไง มันใช้ เอ็ม โฟร์ ชิดมันจะชิดแล้วนะ อ่ะเพื่อนมันอยู่ซ้ายมือนะ
ตามมาก่อน เฮ้ยก็อดซิลล่าเหยียบลุง
เฮ้ยมุมเมื่อกี้สวยแล้วเนี่ยมุมนี้สวยเลยอะ รอแค่วงอะรอตอนเขาวิ่งอะ
อืม ตึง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 เปิดไมค์ออก่อน นายต่อยกันดีกว่านาย
คนไทยเหรอ
ฮัลโหลต่อยกันดีกว่าเพื่อนต่อยกันเปล่า ต่อยกับลุงดีกว่าลุงแก่แล้วอย่ายิงลุงเลย
<laughs> ลุงแก่แล้ว
ฮัลโหลอย่ายิงลุงเลยลุงแก่แล้วลุงแก่แล้วอย่ายิงลุงเลยครับเพื่อน เอาต่อยกันดีกว่าเพื่อน
เขาเปิดไมค์เหรอ
boxing boxing ไอ้สโมองอย่างนี้แสดงว่าไม่ยอมใช่ไหมเนี่ย
พอไม่เห็น smoke นะลุง
ลุงขึ้นไปมุมเมื่อกี้มุมเดิมอะ
ขึ้นไม่ได้แล้วว่ะตา
ไม่เห็น
โอ้โหคอเคล็ดเลย
ว่า
ต่อยกันลุงไงเจ้ามนุษย์
เขาเก็ตว่ะ อุ๊ยลุงออนไฟว่ะเออ
ไม่ยอมเชื่อลุงอ่ะต่อยก็ไม่ต่อยไงต้องมนุษย์